ไม่เอาไม่ได้อยู่ในนี้ดีแล้ว
โอ้ยแล้วหนูก็เล่นแบบมาเยอะดีอันนี้มันคืออะไรสีส้มๆอะครับ
อ่ะแล้วไม่เอาขอให้ถุยแล้ว
ไอ้สีส้มๆมันคืออะไรครับ
ไกล
ไกลแคบ
ล้อหมุน
ถ้าได้คอนโดสอง
ทำไมมันต้องมีล้อหมุนด้วย
เมียไม่ขายด้วย
นี่เรียนมันวัดจากโรงเรียนมันมี
แล้วนี่อะครับ
เดี๋ยวย้ายแม่งกลางเทอม
ไม่
บ้านเหรอ
ตอนเนี้ยไอ
บ้านมันเหรอครับ
แขกถ้ามึงซื้อจริงตัดสดอะไรเสร็จปุ๊บมันอยู่ที่ 450,000
แล้วมันต้องข้ามสะพานด้วยเหรอแล้วมันจะลงมายังไงอะครับน้าเตย
โดย ไปโอนเอินเรียบตอนนี้ถ้ากูไปโอนมาเมื่อวานนี้เสร็จ
450,000 นี่ห้องเดียวใช่ไหม
ห้องเดียว
อ๋อ
ไม่มันเป็นห้องเดียวจริงแต่มันมีกั้นห้องในตัวแล้วห้องหนึ่งห้องใหญ่หาแขก
ทิปไปดูมาแล้วเหรอทิปไปดูมาแล้วเหรอ
ให้ขอถ่ายใหม่
สาม
ไอ้ที่เนี่ย
ไม่มันเห็นอยู่แล้ว
ของ
อย่างนี้เอาไว้อย่างนี้
ของหนุ่ยมัน 33 ตารางเมตรนะ
กว้างเท่านี้ได้ป่าวะ
อย่างนี้
3.5กว้าง3.50 เมตรมั้ง ยาวประมาณสัก
เอาไว้ตรงนี้เลย
เนี่ยถึงตู้เย็นเนี่ยได้แล้วก็มีข้างนอกออกไปอีก
มีเออมีข้างนอก
แม่บัว
ถ้าทะลุสองห้องก็สบายอ่ะ
ทำอะไรดูบุหรี่
อยู่นอก
กูก็เดินไปไกลๆเลย
ไอ้เปิด
แต่
ดูยาเส้นด้วยนะ
จับมันให้ หน่อย จับมันให้หน่อย
ถ้ากว้างแค่นี้แล้วมีห้องครัวออกไปอีกอ่ะเราก็ทะลุห้องครัวไปให้มันเป็นสองห้องซะ
พี่จับมันให้หน่อย
ก็กว้าง
อยู่เนี่ยอิทธิพลมันสูง